สวัสดีพวกนาย หวังว่าเราคงเคยเจอกันแล้ว หรืออย่างน้อย นายก็คงรู้จักฉันแล้ว ฉันคือ Normal Speakerman ทหารที่กล้าหาญจากฝ่าย Speakerman หนึ่งใน The Alliance ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันในเรื่องของความแข็งแกร่ง ฉันแต่ยังไม่มั่นใจหรอกนะ ว่าฝ่าย Speakerman นั้นจะแข็งแกร่งหรือจะต่อสู้เทียบเท่า เพื่อนๆฝ่ายพันธมิตรฝ่ายอื่นๆ ได้หรือเปล่า หรือแม้แต่จะเทียบเท่ากับศัตรูบางคนได้ไหม แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่นอนก็คือฝ่าย Speakerman นั้น พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อโลกใบนี้ เช่นเดียวกับฝ่ายอื่นๆ พวกนายคงเคยเห็นทหารฝ่ายฉันเต้นสินะ เต้นแม้กระทั่งตอนที่อยู่ในสงคราม พวกนายอาจจะคิดว่าฉันไม่จริงจังกับการต่อสู้ แต่จริงๆ แล้วนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกฉันเนี่ย รู้สึกยินดีที่จะเสียสละตัวเอง แม้ความตายจะรอพวกฉันอยู่ในอนาคตก็ตาม ฝ่าย Speakerman ก็จะพยายามทำตัวให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลา หวังว่านายคงจะเป็นนักรบที่พร้อมจะตาย เออ ฉันหมายถึงนักรบที่แม้จะมีการต่อสู้รออยู่ข้างหน้าก็ตาม นายก็มีความสุขได้ ไว้เจอกัน
เฮ้ย พวกมาจากไหนกันน่ะ เมื่อกี้นายได้คุยกับทหารจากฝ่ายฉันไปแล้วใช่ไหม ต้องขอโทษด้วยนะที่เจ้านั่นพูดเรื่องเต้นไม่หยุดเลย จริง ๆ แล้วพวกเราก็ไม่ได้ชอบเต้นอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ถ้านายสังเกตดูนะลาส Speakerman อย่างฉันเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะเต้นสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เต้นเลยนะ Speakerman เนี่ยถือเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่แข็งแกร่ง ไม่ต่างจากฝ่าย Cameraman แล้วก็ฝ่าย ที วี Man เลย นอกจากความแข็งแกร่งแล้ว ความกล้าหาญก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกัน สิ่งที่ทำให้นายหรือว่าศัตรูบางคนนั้นมองพวกเราอ่อนแอ ก็เป็นเพราะว่าความอารมณ์ดีของพวกเรา ซึ่งจริงๆ แล้วนักรบไม่จำเป็นที่จะต้องอารมณ์เสีย หรือว่าหน้าบูดหน้าบึ้งตลอดเวลาด้วยซ้ำ การให้กำลังใจเพื่อนๆนั้นเป็นสิ่งสำคัญ และการทำให้พวกเขานั้นรู้สึกผ่อนคลาย ก็คงจะเป็นเรื่องที่ฉันควรจะทำใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยทหารใหม่ดีใจด้วยนะที่นายได้เป็น Speakerman คงไม่คิดถึงละสิว่าเด็กน้อยอย่างฉันจะเข้ามาเป็นทหารให้กับฝ่าย Speakerman เหมือนกัน ไม่ว่าฉันอาจจะดูปั๊มปั๊มเป๊อเป๊อไปบ้างนะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วฉันก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลย ที่กำจัดพวกส้วมไปได้เยอะมาก ไม่ต่างจากหน่วยรบพิเศษคนอื่นเลยด้วยซ้ำนายก็คงเห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันมีอาวุธประจำตัวอยู่สองสามอย่าง แต่สิ่งที่ฉันชอบที่สุดก็น่าจะเป็นมีดนั่นแหละ แล้วถ้ายิ่งใช้มันกับเครื่องเสียงที่ฉันสามารถปล่อยออกมาได้แล้วอะนะ มันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยแหละ นึกไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ว่ามีดที่ส่วนใหญ่แล้วออกมาโจมตีในระยะใกล้นั้น จะถูกใช้โจมตีในระยะไกลได้ด้วย เอ้า นี่รับมีดนี่ไปซะ หวังว่านายคงจะชินกับมันเร็วๆนี้นะจำไว้นะ ใช้พลังของนายให้เป็นประโยชน์แล้วนาย จะเป็นลำโพงที่แข็งแกร่ง Let's go.
นี่เจ้าหนู ฉันเตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้ามาบริเวณนี้ อ้าว นายไม่ใช่เด็กคนเมื่อวานอย่างนั้นเหรอ ขอโทษที ขอโทษที ฉัน Black Speaker Man หน่วยรบพิเศษอีกคนจากฝ่าย Speaker Man นายคงเจอ Speaker Woman ไปแล้วสินะ เธออาจจะดูเหมือนเด็กพูดจาน่ารัก แล้วก็ไม่มีพิษมีภัย แต่อย่าไปแย้มกับเธอเชียวนะ แม้แต่หูหิ้วลำโพงของนายเนี่ยก็อาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ ถ้านายรู้จักฉันดี หรือว่าเคยรู้เรื่องฉันมาก่อน นายก็คงรู้สินะว่าฉันไม่ค่อยถูกกับคนอื่นสักเท่าไหร่ ไม่ได้แคร์ด้วยซ้ำว่าใครจะคิดยังไง สงครามและการต่อสู้จะต้องมีการเสียสละไม่ว่าจะเป็นฝ่าย cameraman บางตัว ที่ฉันปล่อยให้ถูกกำจัดไป หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตของฉันเอง ฉันก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ฉันสามารถเสียสละให้กับ The Alliance ไม่รู้ว่านายเคยเจอเพื่อนรักของฉันหรือยังนะ Plunger Man ต่อสู้เคียนบ่าเคียนไหล่กันมานาน แม้จะมีทะเลาะกัน หรือว่าไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สุดท้ายฉันก็สัมผัสได้ถึงความรักที่เขามีให้ฉัน แม้จะเป็นวันที่เราสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เป็นวันสุดท้าย เอาเป็นว่านายทำทุกๆวันของนายให้ดีที่สุด เพื่อคนที่นายรัก นายจะได้ไม่เสียใจภายหลัง
หวัดดีเจ้าตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ไม่มีทางที่นายจะไม่รู้จักฉัน ไททัน Speakerman ยังไงล่ะ หรือจะพูดง่ายๆก็คือไททันหนึ่งเดียวจากฝ่ายหัวลำโพง ฉันน่ะอยู่ในสงครามนี้มานานแสนนานแล้วแหละต่อสู้กับพวกหัวส้วม ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่ หรือว่าไททัน แม้ว่าฉันจะกล้าหาญหรือว่าแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตามมานะ ครั้งหนึ่งฉันเคยถูกบังคับให้สู้กับฝ่ายตัวเอง และนั่นเป็นเรื่องที่ฉันเสียใจและเจ็บปวดมากที่สุด แต่เหมือนกับว่าทุกคนก็พอที่จะเข้าใจนะว่าฉันไม่ได้เลือกที่จะทำแบบนั้น แม้ว่าการแก้แค้นของฉันจะทำให้พวกส้วมนั้นเกิดความสูญเสียมากแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถทดแทนความเสียหาย ที่ฉันสร้างให้กับฝ่าย Speakerman ได้เลย เอ๊ะนั่นเจ้าไททันหัวทีวี โอ้โอ้
พลัง พลัง ฉันสัมผัสได้ถึงพลัง เข้ามาสิเจ้าพวกส้วม ฉันพร้อมที่จะจัดการพวกแกแล้ว จะกี่ตัวก็เข้ามา ฉันในตอนนี้จะไม่พลาดให้พวกแกจัดการอีก หรือว่าพลาดท่าให้พวกแกเด็ดขาด พลังของฉันในตอนนี้มันเหลือล้น และฉันต้องการที่จะระบาย เตรียมตัวตายกันแล้วใช่ไหม นี่ นายนะเด็กไม่ใช่หรือเปล่า เตรียมตัวเห็นพลังที่แท้จริงของไททัน Speakerman ได้เลยยา
ยินดีต้อนรับ Speakerman ตัวใหม่ การที่นายมาใหม่แบบนี้ ฉันคิดว่านายน่าจะไม่รู้จักฉัน ฉันน่ะปรากฏตัวมาตั้งนานแล้วแหละ และการปรากฏตัวครั้งแรกของฉันนั้นก็ทำให้ศัตรูนั้นผวาแล้วก็ตกใจกับความสามารถของฝ่าย Speakerman ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา และแน่นอนมันคือพลังที่แข็งแกร่ง และเป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจมากๆ พลังที่มองไม่เห็นแต่สามารถสัมผัสได้ถึงมัน นี่น่าจะเป็นสิ่งที่นายไม่ได้คิดถึงมันมาก่อน ซึ่งศัตรูก็น่าจะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าประเมินสิ่งที่นายไม่เห็นต่ำเกินไป บางทีมันอาจจะแข็งแกร่งกว่าสิ่งที่นายมองเห็นซะอีก Speakerman จงเจริญ